แดดร้อนมากแม่ ร้อนไหมขนาดนี้ผิวต้องรอด แม่หญิงมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลย
เซตาฟิล
กันแดดที่รู้ใจนะคะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย มาพร้อมสองสูตรให้เลือกนะคะ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะ
เซตาฟิล
ฟิล ยู วี เอ ยู วี บี Defense เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกหลอดสีเขียว ช่วยปกป้องผิวนะคะ จากรังสี ยู วี เอ ได้ถึง ยี่สิบแปด เท่า พี เอ บวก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  และ ยู วี บี ด้วยสูตร เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก กันแดดสูตร เซเว่น in วัน เนื้อครีมบางเบานะคะ กันแดดพร้อมบำรุงผิว เกลี่ยง่าย ไม่หนักผิวเลย มีส่วนผสมนะคะ ให้ความชุ่มชื้น และต้านอนุมูลอิสระในผิว แม่หญิงนะคะ ใช้ทาใบหน้าและผิวกายเป็นประจำ เช้าเย็น ช่วยล็อกเมคอัพนะคะให้ติดทนนานด้วยนะ
เซตาฟิล
ฟิลซัน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก Light Gel หลอดสีเหลือง ช่วยปกป้องผิวนะคะ จากรังสี ยู วี บี ยู วี เอ ด้วยสูตร เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  เข้าเป็นสูตร Very Water Resistant กันน้ำและทนเหงื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อเจลบางเบา ปกป้องผิวได้ยาวนาน แม่หญิงจะใช้สูตรนี้นะคะสำหรับวันที่มีกิจกรรมกลางแจ้ง ที่โดนแดดนะคะเป็นเวลานานๆ เพราะเขาจะช่วยกันเหงื่อกันน้ำ พร้อมคงความชุ่มชื้นให้ผิว เลิศมากค่ะ ทั้งสองสูตรไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม และพาราเบน ซึ่งไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว และไม่มีส่วนผสมนะคะ ที่ทำให้เกิดการอุดตัน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะ แม่หญิงแนะนำเลยค่ะ